Workspace Indicate Google Workspace มา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Love TV นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องไอทีกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็บางทีอาจจะไม่ได้ลงคลิปห่างหายไปนานยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีติดเรียนแล้วก็ติดภารกิจนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าสู่กับการอัปเดต application ต่างๆกันนะคะ กับระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ก็เรานะคะจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ อัปเดต application นะคะ ก็คือบางทีเนี่ย Facebook ของเพื่อนของเราเป็นอีกแบบนึง แต่ของเราไม่เป็นเหมือนเพื่อน แล้วเราอยากให้มันเป็นเหมือนเพื่อน แล้วเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาบอกวิธีการที่จะทำให้ application ต่างๆ มาเป็นเหมือนทุกคนนะคะ ก็คือว่าถ้า application ของใครไม่เป็นเหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกับของทุกๆคนนะคะ ก็แสดงว่าท่านยังไม่ได้อัปเดต application นั้นๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกช่องทางการอัปเดตแล้วก็วิธีการอัปเดตกันนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับช่องทางการที่เราจะอัปเดต application ก็คือช่องทาง Play Store นะคะ เราจะต้องไปอัปเดตผ่าน Play Store นะคะ สาเหตุที่เราต้องไปอัปเดตผ่าน Play Store ก็เพราะว่าตอนที่เราติดตั้ง application ทุก application เนี่ย เราไปติดตั้งมันมาจาก Play Store เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรกับ application เราก็จะต้องทำผ่าน Play Store นะคะ อัปเดตแล้วก็เปิดแล้วก็ถอนการติดตั้งก็จะต้องทำผ่าน Play Store เพราะว่าตอนที่เราเนี่ยได้ดาวน์โหลดมันมาเนี่ยเราก็ไปนำมาจาก Play Store นะคะ ก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Android แล้วก็ iOS หรือ iPhone นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ใครที่ใช้ iOS หรือ iPhone ให้เข้าไปที่ App Store ใครที่ใช้ Android นะคะ Android ก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ Samsung Oppo Vivo Huawei Xiaomi นะคะ อะไรก็ว่าไปเยอะแยะนะคะ นั่นแหละ ใครที่ใช้ก็พูดได้ว่าก็คือระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store ใครใช้ iPhone ก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็มาทำตามกันดังนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ
หน้าจอหลัก ซิงเกิล Play Store การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน Play Store ฟรียอดนิยม เลือกแล้วสำหรับคุณ
หลังจากที่เราเข้ามาที่ Play Store แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมา เป็นคำว่าฟรียอดนิยม แล้วก็ คำว่า สำหรับคุณนะคะ ก็คือตอนนี้ใน Play Store ได้อยู่ที่หมวดหมู่สำหรับคุณ แล้วก็ถ้าอยู่ด้านบน ไม่แน่ใจว่าด้านบนหรือด้านล่างนะคะ ก็จะมี application ทั้งเกมทั้งอะไรต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกดูเลือกดาวน์โหลดเต็มเลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการเลื่อนหาก็ค้นหา ที่ด้านบน หรือจะกดที่รูปไมโครโฟน ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการค้นหาด้วยเสียงแล้วก็ พูดตัว application นะคะ พูดชื่อ application นะคะ แต่เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะ ก็วิธีการอัปเดตหลังจากที่เข้ามาที่ Play Store แล้ว ให้เราเข้าไปที่ แสดงลิ้นชักการนำทางที่อยู่ใกล้ๆปุ่มค้นหานะคะ ถัดจากปุ่มค้นหาไปก็จะเป็นการแสดงลิ้นชักการนำทางนะคะ
ลงชื่อเข้าใช้ใน ค้นหาด้วยเสียง ค้นหาแอป แสดงลิ้นชักการนำทาง
นี่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หลังจากที่เราเจอสิ่งนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ
การนำทาง เมนู การนำทาง
มันก็จะเข้ามาที่เมนูการนำทางนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยในเมนูนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราจะเลือก เพื่อที่จะเข้าไปอัปเดต application ก็คือแอปและเกมของฉันนะคะ ให้เลื่อนไปหาคำว่าแอปและเกมของฉัน และจากนั้นให้กดเข้าไปตรงนั้นนะคะ
รายการ การแตะสองครั้งเพื่อ Google Play F และเกมของ การแจ้งเตือน F และเกมของฉัน
นี่ค่ะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หลังจากที่เราเข้ามาที่เมนูการนำทางเรียบร้อยแล้ว คำว่าแอปและเกมของฉัน มันจะอยู่ที่อันแรกเลยนะคะ ที่เมนูแรกก็คือแอปและเกมของฉันนะคะ
F และเกมของฉัน การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แอปและเกมของฉันกดเข้ามาเลยค่ะ
Play Store นำทางขึ้น
หลังจากที่เราเข้ามาแอปและเกมของฉันแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าการอัปเดต application ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
F เลือกแล้วการอัปเดต การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เนี่ยค่ะ เลือกแล้วการอัปเดตก็คือว่าอยู่ในหมวดหมู่การอัปเดตแล้วนะคะ ก็ ถ้าเราอยากจะถอนการติดตั้ง application ก็สามารถถอนการติดตั้งในหมวดหมู่นี้ก็ได้นะคะ ก็เปลี่ยนจากการอัปเดต เปลี่ยนจากหมวดหมู่การอัปเดตมา เป็นหมวดหมู่ติดตั้งแล้วแทนนะคะ เราก็จะสามารถเลือกแอปที่จะถอนการติดตั้งได้นะคะ แล้วทีนี้หลังจากที่เราเข้ามาในตรงนี้แล้วเราก็มาอยู่ที่หมวดหมู่การอัปเดตแล้ว ให้เรานะคะ ไปดูก่อนว่า application ที่เขาจะให้เราอัปเดตเนี่ย ตอนนี้ จะให้อัปเดตทั้งหมดกี่แอปนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ให้อัปเดต รวมกันหมดทีเดียวเลยนะคะ มันจะให้อัปเดตทีละ 5 แอป หรือ 3 แอป หรือ 4 แอปก็ว่าไปนะคะ แต่ต้องมาดูรายการที่เขาขึ้นมาให้อัปเดตก่อนนะคะ หรือถ้าไม่มีมันก็จะไม่โชว์ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่โชว์ขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าไม่มีให้อัปเดตนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่า
ติดตั้งแล้ว คลัง กับไม่พบปัญหาแอปที่สแกนแอปเลยปุ่ม การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน อัปเดตกำลังรอดำเนินการ 5 การอัปเดตอัตโนมัติเปิดอยู่ส่วนหัว
นี่ค่ะ เขาบอกว่าอัปเดตกำลังรอดำเนินการ 5 การอัปเดตก็คือ 5 แอปนะคะ ถ้าเขาบอกว่าอัปเดตกำลังรอดำเนินการ 6 การอัปเดตก็คือ 6 แอปนะคะ เราจะฟังได้จากตรงนี้เลยนะคะ จะฟังจากเลขที่เขาบอกเลย ตอนนี้ application ของเรานะคะ ได้มีจำนวนให้อัปเดตอยู่ที่ 5 application นะคะ ซึ่ง ถ้าเราไม่อยากที่จะ อัพ แบบมานั่งกดอัปเดตทีละแอปทีละแอปเนี่ย เราก็กดไปที่อัปเดตทั้งหมดได้เลยนะคะ เพราะเรากดไปที่อัปเดตทั้งหมดเนี่ย มันก็จะทำการอัปเดตให้ทั้งหมด ที่มีที่ขึ้นมาให้อัปเดตเลยนะคะ อย่างเช่นของเราเนี่ย มี 5 แอป ถ้าเรากดไปที่อัปเดตทั้งหมดเนี่ย มันก็จะอัปเดตทั้งหมด 5 แอปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเลื่อนไปนี่กันนะคะ
อัปเดตทั้งหมดปุ่ม
นี่ค่ะ
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จะมีเมนูที่ชื่อว่าอัปเดตทั้งหมดนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้แหละ แล้วมันก็จะทำการอัปเดตให้เราทั้งหมด 5 แอปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะอัปเดตทุกแอป อยากจะอัปเดตแค่ Facebook กับ Messenger อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องมากดตรงนี้นะคะ ก็ ไปกดตรง application ที่เราจะอัปเดตได้เลยนะคะ มันก็จะอัปเดตให้แค่ที่เราเลือก ส่วนที่เหลือก็จะไม่อัปเดตนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเปิดการอัปเดตให้เป็นอัปเดตอัตโนมัติ ถ้าเกิน 3 วันไปเนี่ย เกิน 2 วันหรือ 3 วันไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำการอัปเดตให้เราอัตโนมัติเลย เราไม่กดอัปเดตมันก็จะทำการอัปเดตให้เราอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เปิดการอัปเดตอัตโนมัติไว้ เราก็จะต้องมาอัปเดตเองนะคะ ถ้าเราไม่ได้เปิดการอัปเดตอัตโนมัติไว้เนี่ย ถ้าเราเลือกอัปเดต application เฉพาะที่เราอยากจะอัปเดต ส่วน application อื่นมันก็จะไม่อัปเดตให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ลอง อัปเดตสัก application หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ ก็ จะยังไม่อัปเดตทั้งหมด จะเลือกอัปเดตเป็น Messenger เนาะ
F Facebook 41 เมกะไบต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติม
หลังจากที่เรา เลื่อนถัดมาจาก คำว่าอัปเดตทั้งหมดมันก็จะขึ้นเป็นตัว application ที่เขาจะให้อัปเดตมานะคะ ว่ามีแอปอะไรบ้าง ของเรามีแอปแรกเลยก็คือ Facebook นะคะ
ยุบแล้ว อัปเดตปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่ค่ะ พอถัดจากตัวชื่อ application มา ก็จะมีเมนูคำว่าอัปเดต ถ้าเรากดไปปุ๊บ ก็จะทำการอัปเดตแค่แอป Facebook ให้เราแหละค่ะ แอปที่2ที่เขาจะให้อัปเดตคือแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
F Google Duo Video Call คุณภาพสูง 11 เมกะไบต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติม
อันนี้คือ แอปที่2ที่เขาจะให้เราอัปเดตก็คือ Google Video นะคะ Google Video คุณภาพสูง นะคะ
ยุบ อัปเดต F Gmail 13 เมกะไบต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติม
แอปที่3ที่เขาจะให้อัปเดตก็คือแอป Gmail นะคะ Gmail ของเราเนี่ยเอง มันจะเป็น application ของทาง Gmail นะคะ อันนี้ก็อัปเดตก็ได้ไม่อัปเดตก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเปิด คือแอปทั้งหมดที่เลื่อนมาให้ดู3แอปเนี่ย จะอัปเดตก็ได้ไม่อัปเดตก็ได้ แต่ว่าถ้าเปิดการอัปเดตไว้ที่อัตโนมัติเนี่ย มันก็จะอัปเดตให้นะ ภายใน3วัน เกิน3วันไปอย่างเงี้ยนะคะ
ยุบ อัพ F Map การนำทาง และการขนส่ง 25 เมกะไบต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติม
อันนี้แอปที่4ที่เขาจะให้อัปเดตก็คือแอป Map นะคะ Google Map Google Map ที่เอาไว้นำทางเวลาที่สมมติเราจะไปกรุงเทพก็ใช้ตัว GPS หรือว่าใช้ตัว Google Map ก็ได้ แล้วก็ดูผ่านทาง Google Map ก็ได้นะคะ อันนี้แอปที่4ที่เขาจะให้อัปเดตก็คือแอป Google Map นะคะ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่สิ ไม่ได้ใช้เลยอะ Google Map ก็ไม่ต้องแล้วกันนะคะ
ยุบ อัปเดตปุ่ม F ใช้ Messenger ส่งข้อความ SMS และคุยวิดีโอคอลได้ฟรี 32 เมกะไบต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติม
แอปสุดท้าย แอปที่5ที่เขาจะให้อัปเดตก็คือแอป Messenger นะคะ Messenger ที่เอาไว้แชท ไว้คุยแชท ไว้โทรนะคะ ส่งข้อความแชทนะคะ ก็คือ Messenger นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองอัปเดตที่ Messenger ก่อน หลังจากที่เราอัปเดต ตัวแอปไหนไปแล้วเนี่ย แอป ถ้าเราอัปเดตตัวแอปในสักแอปหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่าอัปเดตแล้ว ถ้ามันขึ้นมาว่าอัปเดตแล้วก็คือเราเนี่ยได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยุบอัปเดตปุ่ม
เดี๋ยวเรา
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ลองกดอัปเดตไปเลยนะคะ ปึ๊บ ดี
นำทางขึ้นปุ่ม เพิ่มอัปเดตปุ่ม เพิ่งอัปเดต3ยุบแล้วแอปมาร์การนำทาง ยุบแล้วการเปลี่ยนแปลงในแอปปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การดำเนินการใช้งานได้ใช้เลื่อนขึ้นด้านบน และไปทางขวาเพื่อดู
ค่ะ จากตอนแรกนะคะ จะมีแอปที่ 5 แต่แอปที่ 5 คือ Messenger เรากดอัปเดตไปแล้ว มันก็หายไปนะคะ เหลืออยู่ 4 แอป เหลืออยู่ Facebook Google Video แล้วก็ อะไรวะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อัปเดตปุ่ม ยุบแอป Gmail 13 ยุบแล้วการเปลี่ยนแปลงในแอป อัปเดตกำลังรอดำเนินการ 5 การอัปเดตอัตโนมัติเปิดอยู่ส่วนหัว
แล้วก็ แอปที่หนึ่งที่เขาให้เราอัปเดตก็คือ Gmail เอ้ย ไม่ใช่Facebook นะคะ ขอโทษนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ แอปที่ 2 ก็คือ Google Video แอปที่ 3 ก็คือ Gmail แอปที่ 4 ก็คือ Google Map แอปที่ 5 ก็คือ Messenger แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 4 แอปนะคะ Messenger หายไป เนื่องจากว่าอัปเดตแล้วนะคะ อัปเดตแล้วก็เลยหายไปนะคะทีนี้เมื่อเรากดอัปเดต Messenger ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่า Messenger เนี่ยหลังจากอัปเดตใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างก็สามารถไปตรวจสอบกันได้ แต่ว่าเราขอหยุดไว้แค่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ขอตรวจสอบเนาะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยทีนี้เราจะมาลองขั้นตอนการกดอัปเดตทั้งหมดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ จะกดอัปเดตไปทั้งหมดทุกแอปเลยนะ นี่นะคะ
อัปเดตทั้งหมดปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่ ค่ะ อัปเดตทั้งหมดกดไปเลย ปึ๊บ แบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตทั้งหมดนะคะครับกำลังอัปเดตทุกแอป ก็ค่อยๆอัปเดตไปทีละแอปนะคะ อัปเดตไปแล้ว 4 แอปนะคะ กดไปทั้งหมดก็คือกำลังอัปเดต 4 แอปเลยนะคะ ก็ต้องรอก่อน ถ้า Wi-Fi ใครแรง นะคะ ก็จะอัปเดตไวแต่ถ้า Wi-Fi ใครไม่แรง ก็จะอัปเดตช้านะคะ ก็ การอัปเดต การติดตั้งแอป หรือ แม้กระทั่งการถอนการติดตั้งเนี่ย ก็ ยังต้องใช้ Wi-Fi นะคะ การถอนการติดตั้งเนี่ยก็ ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดผิดเนาะสำหรับการอัปเดตแอป การติดตั้งแอปนะคะ ก็ ต้องใช้ Wi-Fi หรือใช้อินเทอร์เน็ต ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ Wi-Fi ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณ Wi-Fi จะไม่สามารถอัปเดตหรือติดตั้งแอปได้นะคะ แล้วก็ถ้าสัญญาณ Wi-Fi และสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่แรง ก็จะไม่สามารถอัปเดตและติดตั้งได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าแรงแต่ไม่แรงมาก ก็จะอัปเดตค่อนข้างช้า หรือติดตั้งแอปค่อนข้างช้านะคะ อันนี้จะต้องใช้ Wi-Fi ที่แรงๆหรือสัญญาณเน็ตที่แรงๆก็จะสักประมาณ 3 นาทีนะคะ ก็จะอัปเดตได้แล้วนะคะ อันนี้ของเราก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ใช้เป็น Wi-Fi ก็ ติดตั้งแอป แล้วก็อัปเดตแอป ก็สูงสุดอยู่ที่ 5 นาทีนะคะ ก็อัปเดตเสร็จแล้ว หรือว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยว
F Google ยกเลิก F มาร์การนำทางและการ ยกเลิกปุ่ม
อ๋อยัง
ไม่พบปัญหาแอปที่สแกนเมื่อวานตอน8นาฬิกา อัปเดตกำลังรอดำเนินการ3การอัปเดตอัตโนมัติเปิดอยู่สุด หยุดปุ่ม
อ๋อ
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตอนนี้นะคะ ก็ของเราเนี่ย application ที่เรากดอัปเดตไปทั้งหมด 3-4 application เมื่อกี้เนี่ย ยังอัปเดตไม่เสร็จนะคะ ก็ไม่ได้เป็นที่ Wi-Fi หรือไม่ได้เป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราหรอก เพราะว่า เขาเนี่ย จะค่อยๆทำการอัปเดตไปทีละแอปทีละแอปนะคะ ก็ถ้าเราไม่อยาก อัปเดตก็กดหยุด กดตรงกันกดตรงอัปเดตทั้งหมดนั่นแหละ จากเมนูที่มีชื่อว่าอัปเดตทั้งหมด เขาก็จะเปลี่ยนชื่อไปเป็นอัปเดตไปเป็นหยุดนะคะ หยุดการอัปเดตแทนนะคะ หยุดการอัปเดตทั้งหมด ถ้ายังอัปเดตไม่เสร็จนะ มันจะเป็นปุ่มเมนูการหยุดการอัปเดตทั้งหมด แต่ถ้าอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย มันจะ ไม่เป็นปุ่มหยุดแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีการอัปเดตแล้วนะคะ โอเคก็อย่างไรก็ นี่แหละค่ะ ก็คือวิธีสั้นๆหรือความรู้สั้นๆง่ายๆนะคะสำหรับการอัปเดต application นะคะ ก็ เพื่อนๆคนไหน application ไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนทุกๆคน ไม่เหมือนครอบครัวก็อย่าลืมไปอัปเดตกันนะคะ จะได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมไปอัปเดตกันนะคะ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนเวลาที่เรา อัพคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
หน้าหลัก Play Store หน้าต่างแจ้งเตือน การมาบิสบันทึกในความคืบ